แอน จักรพงษ์บริจาคข้าวและน้ำ1 ล้านชุด ให้แพทย์และผู้ป่วยโควิด ระยะเวลา 5 เดือน วิกฤตนี้ทุกคนชาวไทยต้องช่วยเหลือกัน ช่วยผู้ป่วย ช่วยแพทย์ ช่วยลดเชื้อ สำหรับแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบ CEO ข้ามเพศชื่อดัง ผู้บริหารบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชน ได้ร่วมบริจาคอาหารและน้ำดื่มจำนวน 1 ล้านชุด ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ มูลนิธิคนยากไร้และผู้ป่วยโควิด ตลอดระยะเวลา 5 เดือน โดยแอนเผยว่า แอน จักรพงษ์แจกอาหารให้บุคลากรทางการแพทย์ มูลนิธิคนยากไร้ และผู้ป่วยโควิด 1 ล้านกล่อง ตลอดจนแคปซูลวิตามินรวมให้กับหมอและพยาบาล รวมถึงคุกกี้และน้ำดื่มอีก 1 ล้านชุด ตลอดระยะเวลา 5 เดือน จากนี้ไป พร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่า ศูนย์รวมการสื่อสารทุกอย่างในการรับของส่งของ และการมอบคำแนะนำทั้งหมด แอนขอให้ทุกคนส่งข้อความไปที่ Facebook ชื่อ JKN18 ตลอดจนช่องทีวีดิจิตอล JKN18 เช่นเดียวกัน จะมีข่าวรายงานให้ฟังตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง ตลอดระยะเวลา 5 เดือนจากนี้ไป เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด